ตอนนี้เดี๋ยวพี่ว่าเป็น หวีดของหัวรถจัด CSR แน่นอน
นั่นรถบรรทุกหิน
CSR ออกแล้วนะครับ
เฮ้ย CSR ออกแล้วนะครับ
แม่รถบรรทุกหิน รถ
CSR ออกแล้วนะครับ และเดี๋ยวเบอร์อะไร
ลืมไปแล้วเหรอ5117
เอ๊ะ ลองดูสิว่าจะ5117หรือเปล่านะ จริงหรือเปล่าเอานะ รอดู CSR ออกมาก่อนนะครับ
ผมบันหน้า
วิถ่ายเร็ว เฮ้ย
รอมันมาใกล้ก่อน
นี่ไง CSR มาแล้วนะครับ แต
ดูเหมือน่ว่า
นี่มัน
ทำไม CSR หน้าดำจัง หน้าที่จะกินมากเลยเหมือนกับซอมบี้ ทำไมตอนนั้นจะไปบอกว่าเออว้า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 
CSR ตัวเปล่าเอา มันจะวิ่งไปทำขบวนอะไรไม่รู้
น่าจะไปช่วยอันส้ม
นะครับ ยังไม่แน่ใจ
CSR มีแลนมากน่าจะไปแหลมฉบัง
น่าจะไม่ใช่อ่ะ เอ๊ะบางทีมันอาจจะ ไปทำขบวนวัน652กัน หรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับผมชื่อชัยนาทวีวันนี้
CSR ตัวเปล่า
ผมก็มาดูรถบรรทุกหิน CSR กันนะครับ
CSR มาตัวเปล่า5112นะครับ
5112แบตดำใกล้จะหมด